ปืนในรูปแบบ หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง เนี่ยนะครับเป็นปืนที่หลายๆคนชื่นชอบแล้วก็อยากจะมีไว้ในครอบครอง ผู้ผลิตหลายๆเจ้าก็ได้นำปืนในโมเดลนี้ไปพัฒนาภายใต้ยี่ห้อของตัวเอง และก็ทำออกมาจำหน่าย ราคาก็มีหลากหลายให้ได้เลือกกันนะครับ ตั้งแต่ถูกยันแพง ตั้งแต่หลักหมื่นยันไปถึงหลักแสน โดย หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ที่ถูกที่สุดตัวหนึ่งในบ้านเราตอนนี้ก็คือ Rock Island Armory หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง เอ หนึ่ง จี ไอ Standard ปืน หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง จากประเทศฟิลิปปินส์โดยบริษัท Armscor ซึ่งปืนรุ่นนี้เป็นปืนที่ทำออกมาในรูปแบบปืน หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง แบบดั้งเดิมครับ ศูนย์หน้าและศูนย์หลังเป็นแบบ จี ไอ ซึ่งก็จะค่อนข้างเตี้ยเลย ถ้าเทียบกับโค้หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง รุ่นคลาสสิก ก็จะเห็นว่าศูนย์ของโค้สูงกว่าพอสมควรนะครับ ส่วนลายการลื่นบนสไลด์จะเป็นเส้นตรงๆ ประกับด้ามยางทำเป็นลายข้าวหลามตัดนะครับ คันห้ามไกก็จะสั้นๆตามรูปแบบของปืน หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง เอ หนึ่ง หน้าด้ามเรียบ หลังอ่อนยาว Main Spring Housing และ Checker ที่หลังด้ามจะเป็นแบบตรงๆสำหรับปืนรุ่นนี้ที่ใช้กระสุนขนาด จุดสี่ห้า acp ก็จะใช้โครงปืนเป็นแรมในการป้อนกระสุน เหมือนกับปืน หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง แบบดั้งเดิม โดยแมกกาซีนที่มากับปืนจะบรรจุได้ แปด นัดนะครับ แล้วก็มีมาให้ สอง ตัว ก็อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับว่า Rock Island รุ่นนี้เนี่ยเป็น หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ที่ราคาย่อมเยาที่สุดในตลาดตัวหนึ่งแล้ว ทีนี้คำถามก็เลยอาจจะมีว่าปืนที่ราคาย่อมเยาแบบนี้เนี่ยจะสามารถใช้งานได้ดีหรือว่ายิงดีแค่ไหนนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยผมจะไม่ได้ถอดปืนให้ดูนะครับว่าภายในเขาทำมาเรียบร้อยแค่ไหน ฉะนั้นเนี่ยรายละเอียดในส่วนนี้ผมจะขอข้ามไป แต่ถ้าใครอยากรู้ว่าภายในของปืนรุ่นนี้เนี่ยทำออกมาเป็นยังไงนะครับ ผมแนะนำให้ไปดูคอนเทนต์ของช่อง Channel Mo นะครับ ซึ่งเป็นเจ้าของของปืนกระบอกนี้ที่ผมกำลังรีวิวให้ทุกคนได้ชมกันนะครับ แต่ว่าถ้าดูจากภายนอกแล้วเนี่ยผมว่ามันก็ไม่ได้แย่ แต่ถ้าถามว่ามันเนี้ยบกริบเลยไหม มันก็คงจะไม่ขนาดนั้น แต่ก็ยังอยู่ในระดับที่รับได้นะครับ ไม่ได้รู้สึกว่าน่าเกลียดอะไร โครงปืนและสไลด์เป็นเหล็กทำผิวสีดำด้านแบบ Parkerize บนสไลด์ไม่มี marking อะไรนอกจากโลโก้ของ Rock Island ก็จะดูเรียบๆนะครับ ความฟิตระหว่างสไลด์และโครงปืนสำหรับปืนใช้งานแล้วผมถือว่าใช้ได้เลยครับ สำหรับการทดสอบยิงสิ่งหนึ่งที่ผมประทับใจมากก็คือเรื่องของไกครับ Rock Island ทำไกของปืนรุ่นนี้ออกมาได้ดีมาก น้ำหนักไกอยู่ที่ประมาณ สี่ ปอนด์ซึ่งผมว่ากำลังดี และสิ่งที่สำคัญก็คือไกคมดีมาก ถ้าเป็นผมเนี่ยผมอาจจะไม่ได้เอาไปแต่งอะไรเพิ่มแล้วนะครับ ส่วนเรื่องความแม่นยำเนี่ยผมก็ถือว่ายอดเยี่ยมมากๆเลยครับ
เนี่ยที่ระยะประมาณ สิบ เมตรนะครับ กลุ่มกระสุนดีมาก ไกก็ยอดเยี่ยมเลยนะครับ
โดยรวมก็ต้องขอบอกนะครับว่าผมค่อนข้างประทับใจในปืนรุ่นนี้นะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของ feeling การยิงน้ำหนักไกและก็ความแม่นยำ ก็ต้องถือว่าปืนรุ่นนี้เนี่ยเป็นปืนที่เปิดโอกาสให้เราสามารถเข้าถึงปืน หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ได้ง่ายขึ้นนะครับ ด้วยราคาและก็สิ่งที่ได้กลับมาเนี่ยผมถือว่าปืนรุ่นนี้เนี่ยเป็นปืนที่น่าจับตามองอีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับ ครับ และนี่ก็คือรายละเอียดทั้งหมดของคลิปในวันนี้ครับ ถ้าชอบคอนเทนต์ที่ผมทำก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ